ครับ สวัสดีครับกูเปานะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้เป็นเพลง Blackbeans อีกหนึ่งเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่า Me นะครับ เพลงนี้ไม่ได้อยู่ในกระแสแล้วเท่าไหร่นะ แต่ว่ามี request มานะครับ แล้วก็ผมเองก็ตั้งใจว่าจะทำเพลงของ Blackbeans กับทุกเพลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเพลงนี้ เหมือนกับว่า ไม่มีใครสอนดีอ่าเนี่ยชอบเลยนะครับ มีคนที่อยากเล่นนะครับ เพลงนี้แต่ยังไม่มีใครสอนนะอันนี้ช่องช่องเราชอบเลยนะครับเพราะรู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยทุกทุกวิวที่คนเข้ามาดูเนี่ยมันมีความหมายคือเขาดูแล้วไปฝึกจริงๆนะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะแบบเออทำแล้วก็นะให้คนเขารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมเล่นกีตาร์ได้เพราะช่องพี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือแบบ ได้ใจเลยนะครับ ยิ่งกว่าได้โล่ทองบอกเลย อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับ เพลงนี้เนี่ย มันใน original เนี่ยมันจะใช้ capo นะครับหนีบใน fret ที่หนึ่งด้วยนะครับ แต่ตอนเราฝึกเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องก็ได้นะ อันนี้ผมสอนเนี่ยผมก็ไม่ได้หนีบ capo นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะเราจะได้ไม่ต้องหา capo ด้วยนะ แต่ถ้าเราเปิด YouTube เล่นเมื่อไหร่ต้องหนีบ capo นะครับ fret ที่หนึ่งนะ อันนี้พอเราเล่นเนี่ยก็เผื่อที่ว่าใครไม่มี capo ก็จะได้ฝึกตามได้เลยนะครับ ก็ในเพลงเนี่ยมันจะเป็น จริงๆ original มันจะเป็น G sharp นะครับ แต่ว่าผมก็มาเล่นในรูปของ G นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปอย่างที่บอกว่าถ้าเล่นกับ original นะ ทีนี้คอร์ดที่ใช้นะครับ มันจะมีอยู่แค่ สี่ คอร์ด main หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นคอร์ด D ทับ F sharp อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายเอาแบบธรรมดาให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะสอน trick นิดนึงว่าไปเผื่อฝึกให้เล่นมากกว่านั้นนะครับ ก็ดูให้จบนะครับ นี่เป็นไง ทีนี้มาในส่วนของคอร์ดก่อนนะครับ สี่ คอร์ด คอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด G นะครับ อ่า ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยฝึกจับคอร์ดให้คล่องก่อนนะครับ ดีดไม่ยากนะ ยากที่จับคอร์ดนี่แหละ คอร์ด C นะครับ แล้วก็คอร์ด D นะครับ แล้วก็คอร์ด E minor นะครับ อ่า ตรงนั้นนะครับ หรือเราจะจับเป็นอีกแบบก็ได้นะครับ เป็นจับในแบบว่าเหมือนกับเป็น G ไฟนะครับ ถ้าใครไม่เคยจับอันนี้นะ จะฝึกอันนี้เลยก็ได้นะ คอร์ด G ทุกครั้ง จับเป็นรูปแบบนี้นะครับ โดยที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับจะอยู่ที่สายที่สอง สายที่หนึ่งตรงนี้นะครับ พอไปคอร์ด C เราแค่ขยับสองนิ้วนะครับ อ่า อันนี้ได้เสียงที่มัน modern ด้วยนะ พอไปคอร์ด D เนี่ยเราก็จับ D เต็มเหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะจับสองนิ้วนี้คาไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ E minor นะครับ ก็เห็นไหมครับสองนิ้วนี้จะไม่ขยับเลยนะครับ ทีนี้มันเพิ่มได้อีกลูกเล่นอีกอันนึงนะครับ ในการที่เราจับแบบนี้เนี่ยคือคอร์ด D ทับ F sharp นะครับ มันจะจับในลักษณะหน้าตาแบบนี้ คือมันจะได้ feel แบบ อ่า มันเหมือนไปเนี่ย D ทับ F sharp มันจะมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ ในคีย์ G นะ ถ้าเกิด G ไป D เลยอย่างเงี้ย อ่าแล้วอันนี้ G ไป D ทับ F sharp นะ ก็ในเพลงนี้เนี่ยมีใช้ด้วยนะครับ แต่ว่านิดหน่อยนะ แต่ถ้าเราจับไม่ได้เนี่ย เวลาเห็น D ทับ F sharp เนี่ยจับ D นะครับ ตัว F sharp ก็อาจจะยังไม่ต้องไปสนใจก่อนก็ได้นะ โอเค ทีนี้มาดูในเพลงในการดีดเนี่ย ผมก็ใช้เป็น pattern เดียวหลักๆเลยนะครับ pattern จริงๆมันใช้ สองสาม pattern แหละ แต่ว่าผมพยายามย่อลงมา แล้วก็มีอีก pattern หนึ่งที่ใช้ก็คือด้วยความที่มันมีหนึ่งห้องมันมีสามคอร์ด ผมก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ pattern เต็มๆที่ผมใช้ก็คือก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ อันนี้เลย อ่าแต่มันจะมีเต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับเดี๋ยวลองเต็มห้องก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิด metronome แล้วจับ G ไปพร้อมกันก่อนนะครับอันนี้คือถ้าเป็นเต็มห้องนะผมดีดแบบนี้ อ่า one two three ไป ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าลงอันนี้คือเต็มห้องนะครับ อีกรอบหนึ่ง ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง ทีนี้ถ้าเป็นครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องเนี่ยในหนึ่งห้องเนี่ยมันจะมีสองคอร์ดนะครับอ่าผมยกตัวอย่างจากคอร์ด C ไป D ก็ได้นะครับอ่าเพลงนี้มันจะ trick นิดนึงนะครับมันจะเปลี่ยนเหลื่อมๆมานิดนึงนะครับอ่าทีนี้จุดที่มันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะก็จะเป็น C กับ D นะครับ ลง ทีนี้จุดที่มันเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับพอขึ้นตอนนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนเลยนะปกติมันจะไปตกจังหวะที่สามใช่ไหมครับแต่นี่มันเหลื่อมมานิดนึงนะครับเป็นเสน่ห์ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอันนี้ถ้าเราเจอครึ่งห้องนะครับซึ่งมีครึ่งห้องอยู่หลายจุดนะครับอ่ามาลองดูบ้างนะ C ไป D นะครับแบบครึ่งห้องนะครับอ่าตัวละครึ่งห้องนะ one two three ไป ลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่า ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะมีอยู่สองจุดนะครับที่ในหนึ่งห้องเนี่ยมันมีสามคอร์ดนะครับพอมันมีสามคอร์ดแบบนี้เนี่ยโดย pattern ส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นดีดลงอย่างเดียวนะครับเพื่อไม่ให้สับสนมันเอามาแบบเป็นเสน่ห์นิดหนึ่งนะครับหรือเราจะไม่ไม่เอาก็ได้นะแต่ผมว่าฝึกไว้ก็ดีนะครับมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งในท่อนคอรัสนะครับที่มันจะเป็นอ่าเนี่ยครับ D สองจังหวะนะครับแล้วก็ G หนึ่งจังหวะแล้วก็ D ทับ F sharp เนี่ยครับหนึ่งจังหวะหรือเล่นเป็น D ก็ได้นะครับ อ่าตรงนั้นที่มันร้องเหมือนเห็นตาแล้วมองขึ้นมาเธอจะเห็นว่ามีความหมาย อ่านะครับตรงนั้นแหละนะครับเป็นที่ตรงนั้นทีนี้มาลองฝึกกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดูในตัวเพลงนะอ่าเป็น D สองจังหวะนะครับเราแค่ดีดลงอย่างเดียวนะครับอ่าลองดูนะ one two three ไป D D G D อ่านี่ครับตรงนี้นะครับสามอีกทีหนึ่ง สามสี่ อ่าทีนี้ถ้าเราจับ D ทับ F sharp ได้ก็ลองดูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะสามสี่ นะครับทีนี้มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งห้องมีสามคอร์ดเหมือนกันนะมันจะอยู่หลังท่อนคอรัสนะครับเป็นคอร์ดอีกเซตหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น G หนึ่งจังหวะ D หนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็ E minor สองจังหวะตรงนั้นผมก็ดีดเป็น อ่าตรงนั้นผมก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับ อ่านี่ครับดีดแค่นี้เลยนะครับ อ่าทีนี้มาลองกับ metronome นะครับ ลองพร้อมๆกันนะ เซตก่อนนี้เลย G D E minor นะครับสาม สี่ อืมเดอืม อ่าอีกทีหนึ่งนะ สามสี่ อ่าอ่าอีกอันนึงนะครับที่มันเป็นคอร์ดที่หนึ่งห้องนะครับ มันมีสามคอร์ดก็จะมีเป็น E minor สองจังหวะนะครับ แล้วก็ C D นะครับอ่าตรงนั้นก็จะมีอยู่ด้วยนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงท้ายนะครับอ่าก็จะเล่นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราพอฝึกตามพวกนี้ได้เนี่ย ทีนี้เรามาดูเป็นเซตคอร์ดนะครับ เซตคอร์ดเนี่ยมันมีสี่เซตด้วยกันนะของเท่าที่ผมดึงเซตคอร์ดมานะ คือถ้าเราฝึกเซตคอร์ดได้อย่าเพิ่งไปร้องก่อนนะครับ พอเราได้เซตคอร์ดปุ๊บเนี่ย เราค่อยมาฝึกฝึกร้องทีละท่อนก็ได้นะครับ เราค่อยไปประกอบร่างแล้วก็ดูใน part ที่สองนะครับ เซตคอร์ดแรกนะครับจะเป็นเซตคอร์ดเป็นท่อน verse ของมันเลยนะครับ ก็จะเป็นเซตคอร์ดอันนี้ G หนึ่งห้องนะครับอ่า C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้องนะครับ แล้วก็ G หนึ่งห้อง C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้องตรงนี้มันจะวนเหมือนเดิมนะครับอ่ามาลองกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับ one two three one อีกรอบหนึ่ง อ่าเซตถัดไปนะครับ อันนี้จะครึ่งห้องเพียบเลยนะครับ ก็จะเป็น E minor ครึ่งห้อง C ครึ่งห้อง G ครึ่งห้อง แล้วก็ D ครึ่งห้องนะครับ อันนี้เล่นสี่รอบเลยนะครับ เป็นท่อนแบบ pre-chorus นะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ one two three five อืม อืม ไม่เป็นไร ถ้ารักของเธอทำให้ผิดหวัง ปล่อยมันไป เรื่องของเธอทำให้เจ็บช้ำ กอดมันไว้ นะทีนี้ท่อนฮุกนะครับ ไอท่อน pre-chorus ก็ใช้เยอะนะท่อนฮุกก็ใช้เยอะอยู่นะครับอ่าท่อนฮุกมันจะมีตัวที่หนึ่งห้องมีสามคอร์ดนะครับ ตรงนั้นก็ดูดีๆนะ อ่าทีนี้เซตคอร์ดของมันก็จะเป็น G ครึ่งห้อง C ครึ่งห้องนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องมีสามคอร์ดตรงนั้นนะคือ D สองจังหวะ G หนึ่งจังหวะ D หนึ่งจังหวะนะครับ E minor ครึ่งห้อง C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้อง G ครึ่งห้องนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับอ่าเหมือนเดิมเลยนะคล้ายๆเดิมเลยก็คือ G ครึ่งห้อง C ครึ่งห้องแล้วก็ D G D นะครับ แล้วก็ E minor ครึ่งห้อง C ครึ่งห้อง แล้วมันมาที่ D เต็มห้องนะครับ แล้วก็ต่อด้วย G ครึ่งห้อง D ครึ่งห้อง E minor สองจังหวะนะครับ C หนึ่งจังหวะ D หนึ่งจังหวะอ่ามีตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ โอเค one two three เพียงตาแล้วมองขึ้นมาเธอจะเห็นว่ามีความหมาย เช็ดน้ำตาแล้วมองที่ฉันเธอจะเห็นว่ามีรอยยิ้มและจริงใจรักเธอบอกตรงจริง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นอ่า C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้องนะครับ G ตรงนี้หนึ่งห้องมีสามคอร์ดนะครับ G หนึ่งจังหวะ D หนึ่งจังหวะ แล้วก็ E minor สองจังหวะนะครับ แล้วก็ C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้อง แล้วก็ G เต็มห้องนะครับ แล้วก็มาเป็นเหมือนเดิมนะครับ วนในช่วงแรก C ครึ่งห้อง D ครึ่งห้อง แล้วก็หนึ่งห้องมีสามจังหวะเหมือนเดิมนะครับ G D E minor แล้วก็เป็น C เต็มห้อง แล้วก็ D เต็มห้องนะครับ one two three โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ ลองฝึกดูนะฮะเพลงนี้ก็มีคอร์ดที่ดูเหมือนว่าเซตเยอะนิดนึง แต่ถ้าเราจับทางได้ เราจับเซตคอร์ดได้ เราก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีการซ้ำมีการวนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คอร์ดจริงๆอยู่แค่สี่คอร์ดนะครับหลักๆ แต่มันจะมีการดีดที่การนับจังหวะกันอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยดูนะครับ ถ้าเราชอบเพลงนี้มากๆ ดูวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในคำบรรยายเนี่ยกดไปที่ตัวเลขเพื่อซ้ำในท่อนๆนั้นนะครับ แล้วพอเราได้ทุกท่อนแล้วเอามาประกอบร่างกัน แล้วก็ไปลองเล่นกับ part ที่สองนะครับที่ผมจะมีคอร์ดให้ด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์พร้อมไปด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีตรงไหนอะไรงงๆไม่เข้าใจยังไงเนี่ย inbox มาถามเพิ่มเติมได้นะครับก็นี้ ก็ request ด้วยแล้วก็ผมเองก็ชอบด้วยนะคือบางที request แล้วแล้วผมชอบด้วยฟังแล้วมันติดหูเนี่ยก็จะทำให้เร็วนิดนึงนะครับไม่ได้ว่ารัดคิวหรือว่าอะไรนะมันก็เหมือนกับว่าโดนใจอะแล้วก็เลยอยากเอามาสอนแล้วยังไม่มีใครสอนด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่แบบผมรู้สึกว่าเออทำไปแล้วมันมีคุณค่านะครับ request เข้ามาผมชอบด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีใครสอนด้วยนะครับโอเคไปลองฝึกดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ลอง inbox เข้ามานะวันนี้หยิบ Saint Matthew รุ่นพิเศษอีกตัวนะครับอันนี้เป็น All Solid นะครับอ่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเก็บเอาไว้นะครับไม้ตัวนี้จะเป็น Indian Rosewood นะครับ ทีนี้ไว้ไปลองดูนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องก็อย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิมโฟนีมิวสิคชอป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับยังไงฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว ไงไว้ติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ